สวัสดีทุกคนครับมาเจอกันทางช่องวงในเช้าวันจันทร์เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยมาว่ากันเย็นวันนี้ทางช่องที่คุยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเช้านี้ครับผมอยากจะชวนแฟนบอลทุกทีมคุยถึงนักฟุตบอลคนหนึ่งครับนั่นก็คือมาดูเอเก้ครับเตรียมไว้นานมากแล้วพอดูนัดเจอฟอเรสต์เนี่ยตั้งใจต้องทำคลิปนี้ให้ได้เพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่ผมดูมาตลอดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทุกเกมกับเชลซีเพราะลูกผมเชียร์สิงห์บลูนะครับถ้าคุณดูนักฟุตบอลคนนี้แบบผิวเผินนะคุณจะมีความรู้สึกว่าโนนี่โคตรน่ารำคาญเลยเป็นนักเตะที่ขี้เลี้ยงวนไปวนมาอยู่ในอ่างนี่แหละมีจังหวะจ่ายให้เพื่อนก็ไม่ส่ง นะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือทำไมโค้ชชอบใช้เขา เอนโซมาเลสกาเนี่ยนะเปลี่ยนตำแหน่งโคพาเมอร์นะ ทั้งที่จริงๆแล้วยุคโปเชติโน่คุมเชลซีเนี่ยพาเมอร์เล่นทางขวาและเป็นนักเตะยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ แต่ให้มาดูเอเก้เล่นตำแหน่งนี้แล้วเปลี่ยน โคพาเมอร์เป็น playmaker ทีเนี้ยอาร์เซนอลทำไมไปซื้อเข้ามาและใช้เงินถึงห้าสิบสองล้านปอนด์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลปืนใหญ่โกรธมากนะครับบอกว่านี่คือการลงทุนที่ยอดแย่ อาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงเวลานั้นน่ะยังไม่ได้วิกตอร์โยเคเลสโนนิมาดูเอเก้ก็เลยกลายเป็นแพะรับบาปเลยนะครับแต่ผมมองตั้งแต่แรกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาอาร์เซนอลเนี่ยเขาจะ work แน่ๆเพราะอะไรครับนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนี่คุกคามเลยนะกองหลังหงแดงเอาไม่อยู่วันนั้นมิลอสเกเคสนี่คือแบบเหนื่อยหอบมากและเกมล่าสุดกับนอตติงแฮมผมเป็นวิกตอร์โยเคเลสผมยิ้มอะซ้ายเอเซ่ขวาโนนี้ปั้นเกมอย่างเมามัน และอาร์เตต้าเนี่ยนะครับเคยทำคลิปหนึ่งไปบอกว่าอย่าไล่เขาออกเขาทำให้อาร์เซนอลขึ้นไปอีกหนึ่งมิตินะครับคุณเคยเห็นปืนใหญ่เล่นดีขนาดนี้วันที่ไม่มีดีแคนไรท์วันที่ไม่มีโอเดกาดโอเดกาดลงนะแต่เจ็บแป๊บเดียวหัวไหล่ออกไปเลย ก็เรียกได้ว่าเกือบจะแปดสิบนาทีไม่มีเดแคนไรท์ตัวจริงไม่มีโอเดกาดไม่มีซาก้าไม่มีซาลิบาเล่นอย่างนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่านักฟุตบอลคนนี้ จะทำให้อาร์เตต้านะครับและคนอื่นๆด้วยนะครับซูบิเมนดี้ด้วยนะครับปีนี้ปืนใหญ่ จะมีคะแนนมากกว่าปีที่แล้วและได้แต้มระดับแปดสิบคะแนนบวกๆเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังในคลิปวงในวันนี้ครับ ถ้าจะพูดถึงนักฟุตบอลคนนี้นะครับผมว่าแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เคยผ่าน Academy สเปอร์มาก่อนนะเริ่มต้นทีมแรกจริงๆมาจากคริสตัลพาเลซเรียกได้ว่าเป็นเด็กเมืองอ่ะอยู่ลอนดอนตลอด เริ่มต้นจากดีอีเกิลส์ไปอยู่กับไก่เดือยทองเสร็จแล้วย้ายถิ่นฐานไปฮอลแลนด์คราวนี้ฟูมฟักนานเลยกับ พี เอส วี ไอโอเฟน ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าอยู่ สี่ห้า ปี และคุณรู้ไหมว่าทำไมเชลซีต้องขายให้อาร์เซนอลแพงๆ เพราะว่าสิงห์บลูใช้เงินสามสิบห้าล้านยูโรนะครับในการไปดึงตัวมาจากฮอลแลนด์นะครับมองว่าเด็กมันมีแววและแบบ อยู่ในอังกฤษมานานอ่ะคิดว่ามาแน่แล้วเขาก็ใช้วิธีแบบนี้ครับคือซื้อ ไอ้เฟนด้าของสปอร์ติ้งมาซื้อคนนู้นคนนี้เพื่อขายต่อแล้วเชลซีเขาขายได้กำไรกับการทำธุรกิจแบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเล่นดี คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือโปเชตติโน่เนี่ย คุมเชลซีไม่มีอะไรเลยนะครับเพิ่งจะโคพาเมอร์ เรียกได้ว่า ถูกหวย สี่สิบ ล้านปอนด์จากแมนซิตี้นี่คือ เก่งสุดๆก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมอ่ะแต่พอเปลี่ยนโค้ชใช่ไหมครับมาเป็นเอนโซมาเลสกาเนี่ยทุกคนแบบ อึดอัดอ่ะทำไมไม่เอาโคพาเมอร์เล่นทางขวาเขาให้มานูเอเก้เล่น แล้วถ้าดูไปเรื่อยๆนะครับนักฟุตบอลคนเนี้ย ผิวเผินนะโหน่ารำคาญมากขี้เลี้ยงชิบเป๋ง มีจังหวะ ให้เพื่อนไม่ให้ตัดสินใจยิงเองแต่บางทีเข้าเอ้ามีชื่อบน scoreboard อ่ะหกสิบกว่านาทีไม่โดนเปลี่ยนออกไม่งงคนบอกทำไมก็ยังคงให้เล่นอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะนักเตะมันมีความฟิตดีมากเล่นบอลได้สองเท้าไปอยู่ทางขวาก็ล็อกตัดเข้าในยิงมี assist มีสกอร์อยู่ทางซ้ายบางทีเปิดเข้าหัวเพื่อนโหม่งนะครับแล้วก็วิ่งไล่ ด้วยความกระฉับกระเฉงนะครับเป็นนักเตะสเปคที่โค้ชชอบนะครับก็ถึงขนาดเปเดโดเนโตมาตอนหลังเนี่ย มาดูเอเก้เขาไม่ได้กระทบนะครับก็ยังโยนซ้ายขวาได้อยู่นะครับแต่ว่าอาร์เซนอลณตอนนั้นเนี่ยครับ อาร์เตต้าเนี่ยต้องการเพิ่ม มิติในเกมปีกเพราะว่า ฤดูกาลที่ผ่านมามาร์ติเนลลี่ก็เห็นอยู่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับแล้วตรอสซาก็ไม่ได้คาดหวังแบบนั้นจริงๆตั้งใจว่าจะปล่อยด้วยซ้ำส่วนบูกาโยซาก้าเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่แค่เขาเจ็บและเจ็บทีเจ็บนานและอาร์เซนอลเนี่ยพอเวลา key man หายไปเนี่ยอันนี้ส่งผลกระทบไม่เสมอก็แพ้ก็ปีที่แล้วสะดุด ทีละสองแต้มสองแต้มสิบสี่เกมครับทั้งที่จริงแพ้เท่าลิเวอร์พูลนะครับและอาร์เตต้าเนี่ยเป็นโค้ชที่ชอบซื้อนักฟุตบอลในลีก ก็ก่อนหน้านี้ อ่ะอย่างปีนี้เอเซ่ เกปานอกาดนี่ก็นักเตะในลีกก่อนหน้านี้กาเบรียลเชซุส ซินเชนโกดับลายาเดแคนไรท์นี่ก็คือซื้อที่เอามาใช้ได้เลยซึ่งจริงแล้ววิธีการซื้อตัวเขาอาจจะถูกนะครับเพราะว่าอย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ย ซื้อนักฟุตบอลที่ต่างลีกมาต้องมานั่งลุ้นปรับตัวอยู่ฤดูกาลหนึ่งบางทีฤดูกาลครึ่งแล้วก็ไม่รอดดาวินนูนเยสแบบนี้ กับลิเวอร์พูลนะครับลาสฮอยลุนก็ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ได้พิสูจน์ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นลีกที่ monster มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับ อาร์เตต้าก็ไปใช้บอกอันดีแบต้าให้ซื้อนักฟุตบอลคนนี้มาราคาค่าตัวมันแรงนะ สี่สิบแปดจุดห้า บวก add-on สามจุดห้า โอ้โหตอนแรกนี่โดนสาปส่งเลยแฟนอาร์เซนอลนี่คือบอกซื้อมาได้ยังไงนี่คือการ ซื้อที่แย่ที่สุดในซัมเมอร์นี้หรือตลอดกาลเลยนักเตะอายุยี่สิบสามปีซื้อมาห้าสิบล้านโดนเชลซีหลอกขายแล้วนะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับมันเป็นเพราะว่าแฟนบอลเดอะกันเนอร์ โมโหสโมสรด้วยกับการยื้อวิกตอร์โยเคเลสมาอย่างยาวนานนะครับตำแหน่งที่อาร์เซนอลเสริมเนี่ยมันคือโกอย่างโกสำรองอย่างเกปานะครับไปได้โมสเกรามาอ่ะซูบิเบนนี่นี่คือดีลไว้ตั้งแต่ตอนแรกตอนซื้อมิเกลเมเรโนนะครับมันก็คือดูดูเสริมโกเสริมหลังเสริมกลางเหมือนเดิมเฮ้ยหน้าไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับจนไปได้ Noni Madueke คนก็ยิ่งบอกเอ้าแล้วสุดท้ายจะได้โยเคเลสป่าวะเพราะว่ามันห่างกันอยู่หนึ่งสัปดาห์ผมจำได้ตอนนั้นเนี่ย โนนิมาสิบเก้ากรกฎาคมในอีกหนึ่งสัปดาห์โยเคเลสค่อยเปิดตัวนะครับพอได้กองหน้าแฟนบอลความคาดหวังก็ลดลงแบบไม่ไม่ได้คาดหวัง ซีเรียสขนาดว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราจะแผ่วศูนย์หน้าหรือเปล่าอ่าโอเคได้กองหน้าที่ต้องการเพราะเป็นกองหน้าคนที่สองนั่นเองในยุคของอาร์เตต้านะครับคนแรกคือเชซุส แต่ว่าก็โดนจับไปเล่นปีกอีกนะครับแต่พอโยเคเรสมาเขานี่เสริมอีกได้เอเซ่มาอีก ได้อินคาบิเย่มาอีกก็ยิ่งทำให้ squad มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับทีนี้ครับทางฝั่งของมาดูเอเก้เนี่ยโอ้โหออกสตาร์ทได้อย่างมั่นใจคืออาร์เตต้าก็เชื่อมั่นมากว่าเขาจะสามารถทำได้นะครับด้วยความที่บูคาโยซาก้ามีอาการบาดเจ็บ และในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลอันเนี้ยเขาใส่สุดเลยจังหวะการสวนกลับ โหแข็งแรงมากเขาเป็นคนที่สามารถวิ่งได้จาก กรอบเขตโทษตัวเองไปถึง เส้นหลังของทีมคู่แข่ง เจ็ดสิบแปดสิบ หลานี่คือขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้สบายมากนะครับคือเป็นนักฟุตบอลที่ร่างกายดีมากมิลอสเคอร์เคสวันนั้นเหนื่อยมากนะครับในการรับมือทางฝั่งของโมโดเอเก้นะครับแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ของอาร์เซนอลทั้งทีมวันนั้นไม่ดีพอไม่นั้นขึ้นนำไปแล้วนะโอกาสยิงเยอะมากนะอ่าโอเคก็แพ้ลิเวอร์พูลไปแต่ว่าผลงานส่วนตัวดีนะครับทีเนี้ยวันเสาร์ที่ผ่านมากับ Nottingham Forest เนี่ย อาร์เตต้าทำให้ ปืนใหญ่มีมิติบอลที่หลากหลายและใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบมากน่าเสียดายจริงๆกับอาการบาดเจ็บที่ตอนแรกวางเอาไว้ซ้ายเอเซ่ขวามาดูเอเก้หน้าเป้าโยเคเลสแล้วอยู่ข้างหลังคือโอเดกาโอเดกามา ดัน
Daar die tackle
หัวไหล่กระแทกพื้นนะครับแล้วฝืนเล่นแป๊บนึง
werken. De enkelbaard is door deze val en daar het neerkomen op de rechterschouder.
ไม่ไหว เจ็บออก ไปนะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลที่ไม่มีแกนหลักอย่างเดแคลนไรซ์เป็นตัวสำรองซาลิบาเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วหายไปสอง ตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยนะครับไม่มีเซนเตอร์แบ็กซึ่งเปรียบเสมือนเป็นฟานไดอ่ะของลิเวอร์พูลความสำคัญเท่ากันซาลิบานี่ก็เก่งมาก ไม่มีซาลิบา ไม่มีเดแคลนไรซ์โอเดกาดเจ็บ ไม่มีซาก้าสี่ตัวเป็นสมัยก่อนเป็นยังไงครับ เผลอๆเสมอศูนย์ศูนย์หรือ หนึ่งหนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมครับแต่เนี่ยครับกองกลางคือคู่ใหม่ซูบิเมนนี่กับมิเคลเมเรโน ปาเต้ไม่อยู่แล้ว ซูบิเมนนี่เป็น Spanish ปรับตัวได้อย่างว่องไว คือ anti-pressing เก่งมากดูทรงนักฟุตบอลแบบนี้คือเล่นได้ทุกทีม ที่จ่ายบอลเลียด และพอโอเดกาดบาดเจ็บออกไป คนที่ลงมาคือเอวานเนลี่ไม่เป็นไรตัวอะไรแต่บอล ที่ปักอยู่ตรง playmaker ออกปีกสองข้างมาดูเอเก้ได้บอลบ่อยมากแล้วเล่นอย่างเมามันแถมดูฉลาดกว่าเล่นกับเชลซีเพราะอะไรครับเชลซีระบบทีมสู้อาร์เซนอลไม่ได้ พึ่งความสามารถเฉพาะตัวแดนบน พอนิโคลัสแจ็กสันหายไปโคพาเมอร์ยิงไม่ได้เลยแต่อาร์เซนอลระบบทีมดีกว่ามาดูเอเก้มันก็เลยเล่นตามใจตัวเองเหมือนตอนอยู่กับสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ได้คือยึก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 ยูเลียนทิมเบอร์มาแล้ววิ่งมาแล้ว ก็ต้องให้ หรือว่ายึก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 โยเคเลส ระดับศูนย์หน้าตอนนี้เบอร์ต้นๆของโลกมันวิ่งช่องอ่ะไอโนนี่มันก็ต้องแทงหรือไม่เขาสวิตช์ซ้ายไปให้เอเซ่เล่นต่อก็สามารถทำได้มันก็เลยกลายว่าเกมดูไหลลื่นมากเลย มีรุกมีรับมีบู๊มีบุญ ตัวคือไอ้ลูก set piece เนี่ยอาร์เซนอลเด็ดขาดอยู่แล้วและอย่าไปเชื่อปีเตอร์ชไมเคิลนะครับแม้ผมจะเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ในวงการเนี่ยชไมเคิลไม่ได้รับการยอมรับเรื่องการวิจารณ์ บอลมานานแล้วเพราะเขาห่างจากการดูฟุตบอลทั่วๆเขาจำชื่อนักฟุตบอลไม่ค่อยได้เวลาอยู่ในสตูดิโอพรีเมียร์ลีกที่เขาบอกว่า อาร์เซนอล anti ฟุตบอลมากกับการที่ขอแต่ลูกเตะมุมนัดเจอลิเวอร์พูลจริงโหไม่มีใครยอมรับเลยนะครับในวงการเนี่ยเขาไม่เหมือนแกรี่เนวิลคาราเกอร์ที่แบบอยู่แล้วรู้จักนักฟุตบอลเต็มไปหมดอย่างพอสโคอย่างเงี้ยยังไม่รู้จักยูดิสของ ยูเวนตุสเลยเงี้ยเขาดูบอลไม่กว้างอะนะครับคนอังกฤษก็จะอยู่ดูแค่ลีกว่าลีกเขาดูแต่บอลคุณรู้ใช่ไหมเวลาไปอังกฤษเนี่ยนะพรีเมียร์ลีกถ่ายทอดสดใช่ไหมฮะ ตอนกลางคืนที่ถ่ายเดอะแชมเปี้ยนชิพนะเขาไปดูเกาโชนะครับเขาไปดูลาลิก้านะฮะเขาไปดูบอลนอกลีกนะครับเขาอยู่ในอังกฤษ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ อาร์เซนอลก็บุกได้อย่างเมามันขึ้นซ้ายขึ้นขวาครึ่งแรกจริงๆเอเซ่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะทางซ้ายบุกสู้ไม่ได้เพราะว่าคาราฟิโอลี่ไม่ขึ้นอยู่แล้วเขาใช้วิธีการตัด ตัดยาววางยาววางยาวมันก็เลยกลายเป็นมิติใหม่ที่ดูดี set piece น่ากลัว ลูก open play เนี่ยหลากหลาย กลางเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงน่าเสียดายเนอะวันที่เจอลิเวอร์พูลเมเรโน่เล่นไม่ดีนี่เป็นมิดฟิลด์ที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าเหมือนกองหน้าตัวแถมอยู่ดีๆพุ่งเข้าไปโหม่งเข้าลูกไกลแล้วทำได้บ่อยมากแต่ว่านัดเจอลิเวอร์พูลดันฟอร์มฟอร์มหลุดแต่นัดน็อตนอตติงแฮมฟอเรสต์กลับมาเลยซูบิเมนดี้นี่คือแก้เกมแกะแกะ pressing ลูกเตะมุมเขาตัวเล็กไม่ต้องมายุ่ง ลงมาเลยคอยเป็นตัวสุดท้ายในการวิ่งไล่ ส่วนซ้ายขวาก็บี้กันไปกดกันไปยูเลนทิมเบอร์ก็ขึ้น พอครึ่งเวลาหลังได้ประตูเร็วอีกโยเคเลสยิงอีกโอ้โหทุกอย่างมัน มันดูเข้าแก๊ปไปหมดรอสซาลงมาก็มีส่วนกับประตูแบบนี้ครับมันก็เลยกลายว่าอาร์เซนอลน่ากลัวมากๆเลยนะครับกับการที่ นักฟุตบอลหายไป สี่ห้า คนแต่สามารถที่ยังกด ลูกทีมของ โปสเตโคกูแบบนี้ได้นะครับทีนี้ขอแวะนอตติงแฮมฟอเรสต์นิดนึงคนพูดถึงเอเรียตแอนเดอร์สันเยอะมากเพราะว่าติดทีมชาติคือโทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นคนดูฟุตบอลบ้ามากคือดู อย่าง อย่างบ้าคลั่ง เขาก็ไปจับเล็กผสมน้อยมาโอ้โหนักเตะคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามาอยู่ในยุค แอนโอเซโคกูเนี่ย แอนเดอร์สันนะ จุดพลุแน่นอนไอเนี่ยเกิดแต่ฟอเรสต์ดับ เพราะอะไรเพราะเซโคกูชอบเล่นเกมรุกมากโอ้โหครองบอลไปเหอะวิ่งบีบวิ่งไล่อาร์เซนอลโคตรชอบเลยเล่นลับๆเหนียวเหนียวโซ่สวนกลับทีเดียวเอง ทำนบแตก นะครับแต่แอนเดอร์สันนี่คือเหมือนภาพสตีเวนเจอราร์ดชอบมารับบอลจ่ายชอบเลี้ยงยากแต่ว่าบางทีเพื่อนก็รำคาญเพราะขอบอลตลอดเวลานะครับแต่ว่าอนาคตสดใสแน่นอนผมดูทรงแบบนี้แล้วถ้าไม่เจ็บนะ น่าจะติดทีมชาติไปไปฟุตบอลโลกคอบี้เมนูอะไรเงี้ยลำบากแน่นอนเพราะว่าเด็กมัน มันกระเฮี้ยนกระหืออ่ะมันมีของมันอยากโชว์มากนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังกับการจ่ายบอลแล้วพลาดแล้วก็โดนสวนกลับแบบนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับอาร์เซนอลดูดีมากๆเลยแล้วพอครึ่งเวลาหลังเอเซ่เล่นได้ มันก็เลยกลายว่าดูน่ากลัวทั้งสองฝั่งเพราะครึ่งแรกขึ้นแต่ฝั่งขวาแต่แฟนบอลเดอะกันเนอร์ใจเย็นๆนิดนึงครับทำไมเอเซ่ดูปรับตัวช้ากว่ามาดูเอเก้เพราะว่าเอเซ่เขาเป็นบอลที่ชอบเล่นร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นร่วมมันต้องใช้เวลาความเข้าใจการสอดประสานกับเพื่อนส่วนมาดูเอเก้มันไปบอลเดี่ยวได้มันมุบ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 ไปของมันอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ล็อกสุดท้ายก็ไม่กลัวในการเปิดด้วยขวาเพราะเป็นคนเล่นบอลได้สองเท้าไอ้นี่นะครับทรงบอลคล้ายๆเดมเบเล่ของเปเช หมายถึงใช้บอลคือไม่กลัวคือบางทีไอ้เท้าซ้ายอย่างเงี้ย อันโทนี่เงี้ยล็อกเข้าซ้ายซาร่าต้องล็อกเข้าซ้ายใช่ไหมครับ พวกนักเตะที่อยู่ทางขวามันต้องล็อกเข้าซ้ายแต่โนนิมันสามารถที่จะตะบันไปแล้วเปิดด้วยขวาได้แบบนี้นะครับกองหน้าชอบนะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ได้ homegrown เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็เป็นสิทธิ์ตรงนี้ที่ได้ขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ ผมใช้คำว่า จากตอนนั้นที่ผมเคยทำคลิปเปรียบปลดอาร์เตต้าเพราะเขาเป็น semi-final ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมมั่นใจนะปีที่แล้วเขาได้เจ็ดสิบสี่คะแนนนะเพราะไปเสียแต้มกับการเสมอเยอะมาก แพ้เท่าลิเวอร์พูลแต่ไปเสมอสิบสี่ สิบสี่คูณสองเสียนัดละสองคะแนนคือ ยี่สิบแปดแต้มนะครับโอ้โหมันเยอะมากนะครับฤดูกาลที่แล้วได้เจ็ดสิบสี่ผมมั่นใจว่าปีนี้อาร์เซนอลจะได้แต้มแปดสิบบวกบวกก็ต้องไปลุ้นกับลิเวอร์พูลแล้วครับว่า จะใครจะทำคะแนนได้มากกว่ากันเพราะปีที่แล้วมันห่างไปนิดนึงสิบคะแนนเพราะฉะนั้นผมการันตีได้เลยครับว่าอย่าดูถูกโนนิมาดูเอเก้นี่คือของดีที่ไม่ค่อยเจ็บด้วยฟิตด้วยวิ่งเล่นเกมรับด้วยแค่ไปเคาะเคาะหัวมันหน่อยนะว่าเฮ้ยถึงเวลาเพื่อน overlap เอ็งต้องส่งหรือว่าเซนเอกองหน้าวิ่งช่องเอ็งต้องแทง มันเล่นบอลหุ่นยนต์ทำได้แน่นอนเพราะขนาดเชลซีที่ระบบทีมไม่ดีพึ่งแต่โคพาเมอร์ มันยังไปได้เลยเพราะฉะนั้นคนที่ของดีในราคาห้าสิบล้านปอนด์อนาคตคุณจะบอกว่าถูกนะครับอ่ะคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับส่วนห้านัดต่อไปของปืนใหญ่เนี่ยก็คือเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเจอบิลเบา เดี๋ยวจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอแมนซิตี้ วัดกันดูครับกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าว่าระดับไหน สูสีกันแค่ไหนหรือเป๊ปจะสู้ได้หรือเปล่านะครับในมุมนี้ระบบทีมเป๊ปเนี่ยก็ถ้ามองจริงๆก็ยังยังถือเป็นรองความลงตัวยังเป็นรองอาร์เตต้านะครับแล้วก็ไปเล่นคาราบาวคือห้านัดนี่คือเล่นสามถ้วยเลย นะครับคาราบาวเจอพอร์ตเวลกลับเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอนิวคาสเซิลไปเยือนก็หนักแชมเปี้ยนส์ลีก เจอโอลิมเปียกอสนี่คือห้าเกมต่อไปของ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันทางช่องป๊อปวีระพลครับฝากไปดูด้วยด้วยนะครับก็คือเป็นช่องที่คุยเรื่องแมนยูไนเต็ดล้วนๆส่วนช่องวงในจะคุยทุกทีม นะครับเห็นอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าทีมไหนกำลังมาหรือว่านักฟุตบอลคนไหนที่โดน มองข้ามอย่างมาดูเอเก้เนี่ยผมจะเอาปฏิแผ่ให้ฟังกันนะครับนี่คือ เรื่องราวทั้งหมดในช่องวงในเช้าวันจันทร์นะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบสวัสดีครับ